ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ นะครับคลิปนี้นะครับก็มาฮอดแล้วนะครับสำหรับการแจกนะครับผมสุ่มแจกเนาะนะครับหลังจากที่ผมเฮ็ดคลิปแบบว่า กติกาไปแล้วนะครับว่าต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะครับถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับรถนี้เนาะนะครับ บังคับแบบนี้นะครับผม สามารถนะครับเอาไปแปลงได้เนาะนะครับผมแปลงเป็นรถนั่นรถนี้ได้นะครับผม นี่ครับโดยเฉพาะรีโมทมันเนาะนะครับผมนี่รีโมทมัน ไอสามารถเอาไปใส่รถที่แบบมีไดได้นะครับหรือเอาแบบ เอาไปต่อใส่ไดแล้วรถจูงย่างเล่นไปนำก็ได้นะครับนี่ครับแล้วแต่ไผจะมีความคิดแบบใดเนาะ นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับผม ส่งให้ฟรีๆนะครับรอรับอยู่บ้านนะครับคันไผเป็นผู้โชคดีนะครับผม หลังจากที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าให้เม่นชื่อนะครับชื่อ จริงนามสกุลจริงแล้วก็จังหวัดนะครับผม นะครับเพื่อหยังนะครับเพื่อแบบ เวลาผมขอหลักฐานก็สิได้แบบ บ่มีไผมาแอบอ้างได้นะครับผมนะครับ นี่ครับได้รถแบบนี้ไปเลยนะครับหารางวัลนะครับผมคลิปนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับก็มาแจกแล้วนะครับบางคนว่าเอ้ย ตั๋วนะครับผมตั๋วซื่อๆนะครับ แค่อยากได้ไอ้ยอดซับยอดหยังซื่อๆบ่แม่นนะครับผมนะครับ แจกจริงนะครับช่องนี้แจกจริงนะครับแจกตลอดนะครับ คอยติดตามไว้นะครับผมนะครับ บ้านใดมีโทรศัพท์จักเครื่องก็เอามาติดตามไว้เลยนะครับผมนี่ แจกตลอดนะครับ แบบนี้นะครับผมอ่ะนะครับ กติกาก็บอกไปแล้วนะครับว่าให้เม่นชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็จังหวัดที่อยู่นะครับผมจังหวัดที่อยู่นะครับว่าจังหวัดหยังเนาะนะครับผม หลังจากเม่นคลิปนั้นแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็มาเลยนะครับแจกเลยนะครับผม พร้อมแล้วนะครับก่อน ไปเบิ้งผู้โชคดีนะครับ ให้เบิ้งจนจบนะครับอย่าลี่อย่าหยังเนาะนะครับ ก่อนไปเบิ้งนะครับผมก็กดไลค์นะครับผู้ละไลค์ให้นะครับผมกดไลค์ให้ก่อนเนาะนะครับผมกดไลค์ยังครับกดไลค์แล้วไปครับผมไปลุ้นผู้โชคดีกันนะครับ เอาครับก็มาลุ้นกันเลยนะครับนะครับมีหารางวัลเนาะนะครับหาคนนะครับผม นะครับมาครับคนแรกนะครับผม คนแรกสิเป็นไผนะครับผมไปครับผมคนแรก จัดไปครับผมคนแรกครับผม ครับโชคธนายุทธนะครับมนท่าจากชัยนาทนะครับคนแรกนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมผมก็สิแคปหน้าจอไว้เนาะนะครับผม คนแรกผ่านไปนะครับผม ครับกับคนแรกผ่านไปนะครับนะครับต่อไปนะครับ คนที่สองนะครับผมคนที่สองนะครับ คนที่สองจัดไปครับผม คนที่สองนะครับ ครับกฤษดา จอมหงครับอุบลนะครับผมคนที่สองนะครับผมนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมไปซื้อนี่นะครับผม เอานะครับ2คนแล้วนะครับนะครับ2คนแล้วนะครับ ต่อไปนะครับคนที่3นะครับนะครับคนที่3นะครับ คนที่3จะเป็นไผนะครับผมไปครับผม นะครับคนที่3นะครับผม คนที่3นะครับคนที่3นะครับ อ้าววรวิทย์ครับเพ่งกระโจมนะครับจากบึงกาฬนะครับผมนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมไปซื้อนี่เนาะนะครับ นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม ต่อไปนะครับคนที่4นะครับผมคนที่4ไปครับผม คนที่4นะครับผมจะเป็นไพ่นะครับ คนที่4นะครับผม นะครับ พัฒพลนะครับผมผู้กาสอนนะครับจากขอนแก่นนะครับผม ได้คนที่4แล้วนะครับผมแคปหน้าจอไว้เหมือนเดิมนะครับ ไปซื้อนี่นะครับผม นี่ครับผม ต่อไปนะครับผมกะคนสุดท้ายแล้วนะครับผมคนสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นไผนะครับผมมาลุ้นกันเนาะนะครับผม คนสุดท้ายนะครับผม ไปครับผม ไผครับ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  ณรงค์กรโสภาจากอุบลนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม หาคนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีหาท่านหาคน นำนะครับผมนะครับเป็นไผนะครับก็แสดงตัวในเมนนี้ได้ นะครับผมได้เนาะนะครับผมส่วนนะครับการส่งที่อยู่เฮ็ดจังไดนะครับกติกาการส่งที่อยู่เนาะนะครับผม นะครับให้นะครับ ทักแชทมานะครับผมทักแชทมาเนาะนะครับผมทักแชทมาในเพจนะครับ เพจก็อยู่ไอ้หลายคนคงสิรู้แล้วนะครับเพจนะครับคันไผบ่รู้ก็ ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมวางไว้อยู่นะครับผมก็ไปกดเข้าไปนะครับแล้วก็ส่งข้อความนะครับแล้วก็แคปคือผมว่าล่ะครับใครเป็นผู้โชคดีก็ แคปไปนะครับผมแล้วก็ส่งไปว่าเป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวผมก็สิบอก กติกาการส่งกันยังนะครับ นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมใครเป็นผู้โชคดีหาท่านนะครับที่ผมซุ่มไปเนาะนะครับผม ก็ทักแชทไปในเพจนะครับ นะครับ คันไผนะครับมีระยะเวลานะครับคันไผบ่ทักไปตามกำหนดนะครับก็สิตัดสิทธิ์ไปนะครับผม กำหนดก็คือนะครับ เที่ยงคืนนะครับวัน อังคารนะครับเที่ยงคืนวันอังคารเนาะนะครับวันพุธย้ำไอ้คันเป็นวันพุธขึ้นไปนะครับบ่ได้แล้วนะครับสละสิทธิ์เนาะนะครับผมให้เวลา2มื้อนะครับวันจันทร์กับวันอังคารนะครับผม วันจันทร์กับวันอังคารเนาะนะครับผม คันไผแบบ เกินระยะเวลาก็บ่ได้นะครับตัดสิทธิ์ไปแล้วก็สิมาจับใหม่เฮ็ดคลิปใหม่นะครับผมรอลุ้นกันอีกครั้งนึงนะครับว่าจะมีคนแบบสละสิทธิ์บ่นะครับผมนะครับ ตามกำหนดนะครับ ผมวันอังคารเนาะเที่ยงคืนนะครับคันผู้โชคดีนะครับใครโชคดีละที่บ่ทักมานะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ ผมก็คือว่าตัดสิทธิ์ไปนะครับบ่มีข้อเรียกร้องหยังนะครับ แล้วก็สิเอามาสุ่มใหม่นะครับ ผมผู้เก่าก็เอาออกไปนะครับ ผม ผู้ที่ยืนยันแล้วนะครับ เอาออกไปนะครับ ผู้ที่ได้แล้วนะครับ ผู้ที่บ่ทันได้ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ผมนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับคอยติดตามกันไว้เรื่อยๆนะครับติดตามกันตลอดเนาะนะครับ ผมช่องผมก็มีแจกเรื่อยๆนะครับ แจกเรื่อยๆผมก็อยากแจกเรื่อยๆอยู่เนาะนะครับ ผมแล้วแต่ สถานการณ์ยอดวิวเนาะนะครับคันยอดวิวดีก็แจกบ่อยนะครับ ผมแจกดูเนาะนะครับ คันยอดวิวบ่ค่อยดีก็โดนๆค่อยแจกเทื่อนึงเนาะนะครับ อาจสิ มีแจกเรื่อยๆนะครับ ผมนะครับรถดำรถหยังบางคนก็ถามเนาะนะครับว่า แจกบ่แจกนะครับ ผม คันยอดวิวดีอิหยังดีก็แจกเร็วนะครับคันยอดวิวบ่ดีก็ประมาณ50,000 sub นะครับสิแจกนะครับ แล้วก็พวกสายเล่นเกมนะครับ พวกเติมนะครับTrueMoney เนาะนะครับ คงรู้ดีนะครับอาจสิมีแจกคือกันนะครับ ผม ก็คอยติดตามไว้นะครับ บ้านใดมีโทรศัพท์จักเครื่องก็เอามาติดตามไว้เลยนะครับ ผมนะครับรอลุ้นกันนะครับ ผมเอาครับผมคลิปนี้ก็เอามา เป็นผู้โชคดีนะครับ ผมผู้โชคดีเนาะประกาศผู้โชคดีแล้วนะครับ ผม ก็อย่าลืมทักมานะครับ ผมผู้โชคดี5ท่านนะครับ ผมก่อนไอ้เที่ยงคืนวันอังคารนะครับเป็นวันพฤหัสไอ้เป็นวันพุธ ไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วก็หมดสิทธิ์นะครับก็ค่อยมาจับใหม่นะครับ ผม อ่ะครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ผมคลิป หน้าสิมีหยังต่อไปก็คอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ